รีนา ตกดีขนาดตกตั้งแต่พูดนะ ตั้งแต่2 ทุ่มฮอดสอดแจ้งกูรูคุณโยมดีไปได้รับบิณฑไปรับบาตรได้ ตกเมื่อคืนมืออยู่นี่ก็ได้ตกเมื่อคืนตกจริงๆ เราไม่อยากออกไปไลฟ์สดให้ดูเมื่อคืน มันกลัวรบกวนเวลาเพื่อนๆนะ จริงๆเนี่ย ทั้งคืน เปียกเยอะๆอยู่ บ้านคุณโยมเป็นไหม อยู่ชุมแพอยู่โน่นหัน เนี่ยอยู่โน่นหันเนี่ยอยู่ชุมแพ ตกเบิดคืนอีหลีตกคักตกแน่ ตกจนน้ำท่วมคันแท่หน้าผมเลยคุณโยม นั่นแหละ นี่แหละเป็นลักษณะของปรากฏการณ์ธรรมชาติแล้วคุณโยมก็มองดูอนาคตจะเป็นยังไง นะภาวะ สิ่งที่จะ เขาเรียกว่าธรรมชาติลงโทษเนี่ยนี่แหละสิ่งที่เขา คนเราไม่ต้องไปฆ่านะ จริงๆนะจริงๆควรจะรักกันไว้ นั่นแหละเราตายอยู่ดีนะ <laughs> เราไม่ต้องไปหวงว่าเราสมบัติไม่ใช่ของเราทั้งสิ้น เรามีเยอะเราก็แบ่งปันไปเถอะนั่นแหละทานไป นี่เรากะว่าเราจะ เขาเรียกว่าทำความสะอาด Big Cleaning Day ใช่ไหม ทำความสะอาดใหญ่ สิ่งไหนที่พอเก็บจะขายได้หรือจะเอาไปแจกเราจะเอาไปแจกคุณโยมแล้ววันนี้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร อาหารแห้ง ที่มีอยู่เนี่ย แจกนะ สำหรับคนที่ทุกข์อิริ เดี๋ยวเราจะถ่ายลงคลิปช็อตให้ดูนะ นั่นแหละให้เขานั่นแหละลูกหลานเขานั่นแหละถ่าย นั่นแหละให้ดู จ้า โอ้ บ้านปู่จงอยู่จังหวัดอะไรสารคามบอก ทั้งที่น้ำคือท่วมคักแค่ ท่วมคักอีหลีได้น้ำทั้งที่หน้าโคกได้หน้าโคกท่วม ท่วมหน้าโคกก็ท่วมผู้คันแท่หน้าขาดว่าสั่น จ้า นี่เราเป็นลักษณะนั้นน่ะ ที่เราพูดถึง เพราะฉะนั้นแล้วพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสว่าทุกสิ่งสุรินทร์อ๋อ อีสานตอนล่างเนาะบ้านเดียวกับคุณโยมแม่ตะวัน รัศมี ไลฟ์สไตล์เนาะ ขออนุโมทนาบุญเนาะคุณโยมแม่ตะวันเขา ก็ไปเยี่ยมแม่ด้วยแม่ก็ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่ก็เราก็ไปเยี่ยมเยียนแม่เรื่อยๆรู้จักกับแม่ตะวันรัศมีก็นานแล้วนะ อันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะแม่เนาะ นี่แหละคือก็อยู่สุรินทร์นั่นแหละ นะ แรงจริงๆสุรินทร์ บ้านใครเนาะบ้านแม่น้องเลอยู่บุรีรัมย์หรือเปล่า บ้านน้องบ้านหลานเขยเราก็อยู่บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ก็พอประมาณเนาะไม่ค่อยแล้งมากเท่าไหร่บางพื้นที่ แต่ส่วนนั้นแล้งจริงๆนะส่วนนั้นเนี่ยแล้งจริงแต่แถวๆช่วงระหว่างหนองคายขอนแก่น จะอยู่ช่วงนี้นะช่วงนี้ช่วงที่เราเนี่ยอยู่ช่วงชุมแพสีชมพูภูเวียงเนี่ยฝนตกดีดีแต่ฝั่งด้านลึกๆเข้าไปใน อำเภอ ทางหนองสองห้องทาง หนองเรือบ้านฝางเนี่ย บ้านแท่นไม่ค่อยมีฝน อ๋อ จ้าแม่น้อง อ๋อ4 ทุ่มจ้าเอ้าแถวบ้านแม่น้องตกอยู่เนาะเออ มันเป็นคนละเขตกันละมากกว่าเนาะนี่แหละ จ้า เพราะว่าฝั่งทางนู้นเนาะ อืม นะเพราะว่าสภาวะอากาศนี่แหละแปรเปลี่ยนไปคือลักษณะบางท้องที่ที่เขาก็ว่ากันว่าฝนตกเยอะ ฝนตกน้อย ก็จะกลายตกเยอะตกเยอะก็จะกลายตกน้อยมันปรับเปลี่ยนกันไปตามที่เขาว่าไว้นั่นแหละ นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ เราเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมาก อย่างที่เราบอกว่า สมบัติของทางโลกอ่ะ เมื่อวานเราพูดผิดว่ามนุษย์สมบัติสมบัติของทางโลกคืออะไร เงิน นะ เงิน ตำแหน่งชื่อเสียง แล้วก็หน้าที่การงาน นั่นคือสมบัติของทางโลกนะ สมบัติของทางโลกวิญญาณคืออะไร บุญบาป บารมี ความดีแล้วก็ความชั่ว ฉะนั้นแล้วทุกท่านทุกคนรู้แล้วตอนนี้ นะฉะนั้นแล้วทุกท่านทุกคนรู้